สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาอยู่กับช่อง NCI ครับ วันนี้เราจะมา ลอยกระทงออนไลน์กัน เย้ตบมือตบมือ อ่ะ โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่า พอดีว่าผมไม่ได้ไปลอยกระทง ก็เลยมาลอยกระทงออนไลน์กัน ซึ่ง เราก็มาลอยในเว็บนี่เลย สนุก .com ซึ่งเขาทำ ลอยกระทงออนไลน์เอาไว้ ซึ่ง ผมว่าดีนะ เพราะว่ามัน ทำให้เราไม่ต้องออกไปข้างนอกเสี่ยงโควิดนะครับ ช่วงนี้ก็เหมือนจะ ระบาดอีกแล้วไม่รู้หรือเปล่านะ ก็ อยู่บ้านดีที่สุดนะ ช่วงนี้ก็และอีกอย่างหนึ่งก็จะช่วย ทำให้แม่น้ำเนี่ยไม่สกปรกนะครับ เพราะเรา ช่วยลดมลพิษได้ ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามันทำยังไง โอเคครับ เราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เว็บสนุกออนไลน์ หรือง่ายคือสนุก .com นั่นแหละ พิมพ์ไปเลยครับใน Google ว่า ลอยกระทงออนไลน์ก็ได้ เรา หาคำที่เป็น ลอยกระทงออนไลน์ที่เป็นเว็บสนุกนะครับ โอเค ไปดูกัน กดสร้างกระทงก่อน โอเคครับ นี่กระทงสวยไหม สวยอยู่นะ โอเค เลือกกระทงก่อนเลย ผม มีหลายแบบนะ มี6แบบ มีกระทงใบตอง มีกระทงดอกไม้ กระทงผลไม้ แล้วก็กะลา น้ำแข็ง กลีบบัว ซึ่งเขาจะมีบอกนะว่าย่อยสลายกี่วันนะ เช่นกระทงใบตอง 14 วัน ดอกไม้ 14 วัน ผลไม้ 6 เดือน กะลา 15 วัน น้ำแข็ง 30 นาที กระทงกลีบบัว 14 วัน ซึ่ง ผมว่าเป็นดีนะ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ บอกว่ามันลอย แล้วเนี่ยมันจะย่อยสลายภายในกี่วัน ผมเนี่ยขอเลือกเป็น เบสิกนะครับ ก็คือ กระทง ใบตอง โอเค เป็นเบสิกของพื้นบ้านไทยนะครับ ใบตองเรานั่งพับมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ เราก็รู้ว่ามันเป็นยังไง ลอยวัดไหนนะ ผมอยู่ภาคตะวันออก มันมีให้เลือกไหมอะ เลือกไงต่อ อ๋อ โอเค ภาคตะวันออก เลือกแค่นี้นะ เราเลือกได้แค่ภาค น่าจะใช่นะครับ ต่อไปตั้งจิตอธิษฐาน เราเลือกเลยว่า จะอธิษฐานอะไร มีดอกบานไม่รู้โรย คือความรักอันยาวนาน เงินทองครับ เป็นเงินในบัญชี ใช้กี่ปีก็ไม่มีหมด ดีดี ดอกรักนะครับ ความรักที่ดี มีมิตรแท้ ดอกกล้วยไม้ สุขกาย สุขใจ โรคภัยก็ไม่มี เป็นเรื่องที่ดี ดอกดาวเรืองนะครับ งานรุ่งพุ่งแรงก็คือ งานเราจะดำเนินไปเรื่อยๆ โดย เราเนี่ย มีงานที่ดี ไม่ยากจนนะครับ ก็คือเราได้งานเรื่อยๆ งานเราดีดีดีขึ้นเรื่อยๆ ข้าวสารนะครับ โชคดีมีคนพร้อมเปรย์ อันนี้น่าจะมีคนเลี้ยงนะฮะ <laughs> โอเค ผมขอเลือกเป็น ช่วงนี้นะครับเงินทองผมก็ไม่ค่อยมี <laughs> ผมขอ แต่เงินทองนะครับมันหาได้อยู่แล้วเนาะเรา ขอเป็น ความรักที่ดีนะกับมีมิตรแท้โอเค ต่อไปนะครับใส่คำอธิษฐาน ถึงการอธิษฐานนะครับก็เราอธิษฐาน ได้เช่น เราจะขออะไรก็ได้อธิษฐานตามอธิษฐานที่เราไปลอยกระทงจริงๆผมขออนุญาตอธิษฐานแป๊บนึงนะครับ สักครู่ แล้วก็เขียนไปเลยมีเราเขียนไป120ตัวอักษรซึ่ง มันน่าจะพอเนาะสำหรับใครบางคน นะครับ เดี๋ยวผมขออวยพรสักครู่นะครับ ขอให้ ปีนี้ มีแต่ ความสุข เฮ้ยเขียนผิด <laughs> ความสุข ไม่มี โรค ภัย ไข้เจ็บ และมี มิตรแท้ ที่จริงใจ และ รัก กัน ตลอด ไปจน ชั่ว นิรันดร์นะฮะ ผมเขียนผิดขออภัยนะไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ อวยพรละ นี่ก็แบบ เหมือนเราได้อวยพรละ โอเค ตามนี้นะก็เขาให้เขียนชื่อผมเขียนธนพล อาภาส ทองสกุล แล้วก็กดลอยเลยครับ เนี่ยลอยกระทงเราลอยไปแล้วเราจะมี Facebook ให้แชร์นะเดี๋ยวผมไปแชร์ที่หลัง โอเค เรานี่ครับสำหรับการลอยกระทงออนไลน์ซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีนะผมว่ามัน คนอยู่บ้านอะมันบางคนมันก็ไม่ได้ไปนะไม่มีเพื่อนไม่มีอะไร ก็ ถือว่า ดีครับที่เราได้ลอยกระทง โดยไม่ต้องออกไปข้างนอก ซึ่งเว็บสนุก .com เขาก็มี เว็บดีๆนะครับให้เรามาลอยกระทงซึ่ง ปีหน้าหรือปีหน้านะครับก็น่าจะมีนะเว็บนี้ โดย ปีนี้ผมไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะเพราะว่าผมลงคลิปก็น่าจะ เกือบหมดเวลาแหละเพราะผมเพิ่งมารู้เหมือนกันตอนประมาณทุ่มหนึ่ง โอเคครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณเว็บดีๆจากสนุก .com ด้วยครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ